เฮ้ยยังเฮ้ยเป็นโต เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งนะเฮ้ย อะอาจะ อ้าว
อันนี้เราตั้งแล้วแต่คือเราสามารถขยับได้เดี๋ยว
อ้าว อ้าว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยติดจิบหาย อ๋อมันดันโต๊ะให้แล้ว มันดันโต๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ
พี่เดินสิ
อ้าว เฮ้ยมันติด ติดติดจิบหายเลยอย่านะ อย่า อย่า รอบชีวิตเกสองคนอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ มันไม่ถึงจะไป
เดียเดียสัมผัสได้ใช่ไหม
ไม่เห็นเหรอวะเนี่ย ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ไม่น่าเห็น ควายจริง
เนียนตรง เนียนตรงไหนวะ มันเนียนตรงไหนวะ เฮ้ยเนียนตรงไหนวะ ติดด้วยดิ เฮ้ยเฮ้ยหนีไม่ได้ แปะตาทำไมไม่เห็นกันวะเมื่อกี้โอ้โหเนียนตรงไหน ตามหาวะเนี่ย โอเคอยู่ไหนกันเอ่ย โอ้โห อาจจะนี่ฆ่าได้ ไหนวะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะเฮ้ยทำไมประตูนี้เปิดไม่ได้ เปิดดิ อืม ไหนวะเฮ้ย โอเคหวังว่าน่าจะไม่มีเอ้ย โอเคไม่มี อ๋อ โอ้โหโคตรเยอะ อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ยหาโคตรยากเลยนะโอ้ ซ่อนยังเก่ง เอ้ยอย่าเบียดกันมากเดี๋ยวติดกันอีกโอ้ ไปเลย รู้สึกเราจะมีที่แอบดีๆแล้ว รอบที่รอบที่แล้วประมาทไปหน่อย เอาตรงนี้แล้วกันทำเลดีสุด อยู่กันเป็นกองไว้นี่ มาแล้วครับคนแรกแหม่ มาแล้วมาแล้ว
อยู่ใครจะไป
มาแล้ว อู้ระเบิดมาแต่ไกลไม่โดน
โดน
ไม่โดนเลย
เออไม่ก็ดี
ไม่มีใครโดน
ใครขวดอยู่ข้างหลังผมยกมือขึ้น
ฮ่า ยังไม่มีใครมาจังหวะนี้มาแล้วอีกคนหนึ่ง จังหวะนี้มาละ โอ้โหยังไม่เห็นอีกเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมันมันมาแล้ว โอ้โหสองคน
สอง
สองคน แหม จะเนอะจะ เห็นบ้าเนี่ย อุ้ยสองข้างทางเลย อืม อืม ผ่านไปได้ไงวะ
ไม่สงสัย
เมื่อกี้เหยียบเต็มๆด้วย โอ้โหผ่านได้ไงครับแหมจังหวะนี้สุดยอดไปเลยครับ <laughs> ผ่านอีกแล้ว
เหมือน
แต่เขาอยู่ในใกล้ๆเราแหมจังหวะนี้ สุดยอดนะครับ ผ่านไปแล้ว หูห้าคนสี่ห้าคนยังไม่เจอ ตอนนี้ก็ผ่านไป สองนาทีกว่าๆไอ้สองนาทีอยู่นะครับ โอ้
มุกเมนต์ดี
ยังไม่มีใครเจอเลยเนี่ย
มันยังได้มุกเมนต์ได้ ยังรอดอยู่นิดนึง
อยู่รวมๆกันไว้ กลับมาอีกแล้วไอ้พวกนี้ โอ้โห กลับมาอีกกลับมาอีกแล้วไอ้พวกนี้แหม มาละมาละอือหือ โอ้โหอ่ะอีกคนนึงถือลูกซองมา
ขวดวิ่งได้
ถือมาฝาด้วยแล้วครับเออผ่านไปจริงๆอะ
โอ้โหขวด ไม่ใช่
ผ่านได้ไงวะ เอามาละถือแฉลงมา
มัน
เห็นหรือไม่ เห็นหรือ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่เห็นครับตอนนี้ก็ยังรอดชีวิตอยู่ครับ <laughs> แหมไม่ไปไหนเลย ไม่ได้ไปไหนเลยแม้แต่น้อยอะโอ้โห สุดๆเลย โอ้โหไม่มีใครเจออีกเหรอ นี่ออกไปแล้วดีกว่า
มันอะไรวิ่งวิ่ง อ่าไปเฉลยเอา
ตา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 
โอ้คืออะไร
นี่ โอเคจบแล้ววันนี้โอ้ยจบเร็วจังแอบอยู่ที่ไหนบ้างวะอย่าให้รู้นะเดี๋ยวตามฆ่าถึงที่เลยโอเค
มันไม่ใช่บอใบไม้แล้วมันเป็นนอนหนูแหละ
เฮ้ยเป็นหนึ่งนะ เป็นหนึ่งนะ นี่มันแบ็กโซใช่เปล่า
เออไงแบ็คโฮ
ไม่ใช่ดักโซ เอ้ามีเกมเครือญาติด้วยวะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยโอ้นี่เป็นน้ำดื่มเลยวะเนี่ย โอ้โห ในห้องนี้โหอุ้ยอุ้ยเจอของเจอของ ของดีครับ โอ้ยเกะกะโอ้ย ไหนเอ่ย ก่อนเอ่ยต้องปิดประตู เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ครับ เฮ้ย เออตายคู่เลยศพใครวะศพใครวะโอ้โห โดนตู้เย็นทับซะด้วย เย็นแน่เลยโอเคแอบที่ไหนดีวะเนี่ยอื้อหือ ไม่ค่อยมีที่แอบด้วยด่านนี้ปัญหาเนี่ยวันนี้เราเราจะมาเล่นสูตรเดิมนั่นคือหนังสือพิมพ์ของเรา หนังสือพิมพ์ในตำนานเอ้า ไอ้นี่อยู่เนียนเดี๋ยวเราก็โดนฆ่าหรอก ไปเลย ตายแน่ ตายไหม ผ่านไปได้ครับจังหวะนี้ สุดยอดไปเลยครับ แม่จังหวะนี้ ยังหลบได้อีกอ้าวอ้าวดิ้นอีกดิ้นอีก พอมาครับเหมือนเขาจะฆ่าไอ้กระป๋องได้ละคนหนึ่งแต่เขาจะรู้ไหม เขาจะรู้หรือไม่ว่าเราอยู่นี่ ครับเอาครับไปแล้วไปยังไปเถอะ ผ่านไปได้ด้วยดีครับแต่จังหวะนี้ ถือเป็นข่าวดี ที่สุดแล้วครับ เอาครับมีมีคนรอบ ตอนนี้มีคนรอบแหม โชคดีไปครับมีคนล่อแต่ว่ายังอยู่กับสองคนเนี้ย สองคนมันแบบ โอ้โหสามคน จะตายไหมเนี่ยโอ้โห โหมีการระเบิดครับแม่จังหวะนี้ ระเบิดกันอย่างมัน โอ้โหลูกซองก็ยิงครับ โอ้โหเราเนียนไปไหม สักก้าวไหม ก้าวหนึ่งนะ โอ้โหมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว ผ่านไปแล้วเขาผ่านไปแล้วครับแม่ จังหวะนี้ครับสุดยอดไปเลยครับโอ้โห ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่ตอนนี้มีข่าวดีอย่างหนึ่งครับผมติดครับปัญหาคือผมติดไปไหนไม่ได้ครับ อุ้ยไปได้ครับ พุ่งไกลด้วยเหมือนกัน
ไม่
กลับมากลับมา <laughs> ไม่เห็นเว้ย ใส่ยุบยุบเลยนะ ไม่เห็นได้ไงวะโอ้ ยังไม่มีใครจับได้ว่าเราเป็นหนังหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ แหมเข้ามาอีกคนหนึ่งละ มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมกับเพื่อนกับกับไอ้หมอเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยอยู่ที่ที่อยู่ข้างๆกันเลยครับแหม เอาเอาโดดทำไมเอามัน มันโดดแล้วมันไม่รู้ด้วยโอ้โห มันไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงนี้แหม สุดยอดครับ ชนะแล้วโอ้โห ตอนคนเนียนชิบหาย อือเอออ้าวสรุปตาย วันนี้เราจะมาเล่นมุกหนังสือพิมพ์กันอีกรอบดีกว่า ดูดิว่ามันจะได้ผลอีกไหม
I think they are.
ตอนนี้มากันแล้วครับผมแหม่หนึ่งคน มากันแล้ว มากันแล้วก็ก็ได้รู้ตัวผมไหม แม่เดินผ่านไปครับ โอ้โห โอ้โหมาอย่างนี้ต่อจออย่างนี้ โอ้โหกันหยิบด้วย เออ <laughs> อะไรวะรอบนี้เล่นเล่นไม่ค่อยลุงนะเนี่ยมันรู้ทันนะเนี่ยโอ้โห อะไรไหม
I can.